ถือโอกาสกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามช่องใบปอฟาร์มครับ ครับช่วงบ่ายๆของวันที่ 12 ธันวาครับ 64กราบสวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับ กับมื้อนี้ก็มีควายสาว คู่แพ็คคู่นะครับพี่น้องมาให้พี่น้องได้ชมครับนี่ครับ ควายสาวครับนี่ สูงอยู่ประมาณ120เด้อครับพี่น้อง คู่นี้ครับแพ็คคู่ครับนี่ครับ งามๆเป็นตะเลียงตะเลียงนี่แหละครับพี่น้องนี่ครับ สูง120ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องควายอายุปีกว่าเด้อครับผมนี่ครับ ควายเงืดหยาจักหน่อยเด้อครับพี่น้องนี่ครับ เบิ่งเอาครับนี่ครับ เบิ่งเอาเลยครับพี่น้องเบิ่งกินหญ้าครับนี่ครับ เป็นตะเลียงเด้อครับพี่น้องควายคู่นี่ แข้งขาดีครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ เป็นตะเลียงครับตัวนี้ก็สีเหลืองครับตัวนี้งามครับตัวนี้ นี่แหละครับพี่น้อง คู่นี้เปิดไว้ในราคา 67,000นะครับพี่น้อง เปิดไว้ 67,000ครับ นี่ครับเอาครับพี่น้อง เปิดไว้ 67,000ครับคู่นี้ นี่แหละครับท่านใดสนจิตสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับเบอร์โทรกับ062ครับ9921325ครับนี่ครับ นี่ครับยังเหลียงเลยครับนี่ เพิ่งครับเพิ่งครับ นี่ครับแข้งขาดีนะครับกล้วย นี่ครับ กล้วยอึดหยาครับพี่น้อง เปิดไว้ 67,000ครับ 67,000สนจิตสนใจต่อรองได้ครับเบอร์โทร062ครับ9921325ครับนี่ครับ มึงเอาครับ กล้วยบ่เคยพอหยาครับพี่น้อง ถ่ายดีทุกตัวนะครับถ่ายดีหางดีครับหน้าตาดีครับแข้งขาดี นี่ครับพี่น้อง สนจิตสนใจก็อยากมาชมอยู่ที่หนาคอกก็มาชมได้ครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับนี่ครับ นี่แหละครับพี่น้อง มีมาให้พี่น้องได้ชมคู่นี่แหละครับควายสาว เป็นตะเลียงตะเลียงครับพี่น้องเกษตรกร นี่แหละครับ ใครอยากได้ก็มาไปเลี้ยงครับไปใส่หญ้าไปนอนน้ำครับพี่น้อง นี่แหละครับอนาคตดีนะครับควายคู่นี้ นี่แหละครับตัวนี้ดีครับแข้งขาดีครับ นี่แหละครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนั่นเลยนะครับผมสวัสดีครับ